จังชัดนกปุ้งบอกว่าแล้วเฟินนี่เนาะเออมือนั <h <h 等等้นได้จัจโคตัวกูนะสองสามตัวน้อยสัดเองวะหรือใครชัดให้สัดเองโอ้ยเก่งแท้จะพลาดบ่จะเสี่ยงเงินสองเซนฐานนะเลยมาแเงินเราเนาะเงินเพื่อใจเงินเพื่อใจโม่เฮ้ยฮะโม่เงินโจ่ายให้แมนบ่บ่โม่บ่อยากเสื้อเด้เนาะทัพพอ เอาจักสามอันจักสามช่วนนี่น้องบุญทวีโอ้ยมันเปี่ยนคนเนี่ยตีได้เมื่อย์เมื่อยสุดเลยโอ้คนนี่สิเมื่อยน่ะจักเมย์แล้วเขียวบอกว่าได้ก้อยไข่มุดแดงเลยก็สิได้ต้มส่งมุดแดงขึ้นแล้วเนาะทางเขาจะมันเหลืองผู้ใดทางมือนเหลืองอะไรทางศาสตร์มือคนดุพี่น้องเลยนั่นนี่แหละคนจะมามือคนดุโอ้ ว้สาบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอซีทุกท่านน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตาร์เวตาเด้อสบายดีเน,ะนา,นเนนา,เาเนะ,าานะมื้อนี้พี่น้องถือว่าน้องน้อยเพิ่นได้รับข่าวดีได้พี่น้องเอ้ยมื้อน,นี้นะสิได,ด้ก็ดีมุกดีใจกับน้องน้อยเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าได้รับข่าวดีในมื้อน,นี้พี่น้องทงั้งเปิดมาส่งข่าวดีรถบ้าใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ยว่าสิแม่ยนยัง ทางน้องบุญทวีเพิ่อนแกกำลังจัดการอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะแตได้กลับไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องโชคเนาะมาพอคลิปนี้แล้วว่าห่อทรายนวลนวลอยู่ในทรายมาเป็นทีเรียบร้อยทางเฮทางทรายอันนี้เนาะใช่น้องน้อยด้วยจ้ะน้องน้อยไปใช่ไหมไปแล้วน้องน้อยประยุทธ์เยห่างกันน้องบุญทวีผมมีผู้แล้วสบายดีสวัสดีได้น้องบุญทวีเด้อ สบายอ๋อเราคือว่าทางน้องน้อยได้รับข่าวดีได้มื่อนี้เนาะข่าวดีเรื่องเลย่ังไงบุญจักกี้บอบุ่ญจักดีมุกดีแจน้องน้อยเพิ่นละลายมาชงถึงที่เมื่อยเอาสายเปียกเบิ้งคอเช็ดให้เบิ้งหนูใช่ไหมงานหยอกขี้ประชิดแท่งสำหรับ นี่ฮอนเอาว่าฮอนลงนี่มันสิอันนี้กลัวน่าจะช่วงนัวของไฟใช่นี่ของพื่นตานีอ้เพื่อตากไอีกแต่แงแห้งขหมายคนว่าชายเนี่ยมันสิเปียกสิยาชาเปียกแล้วฮอนยากคนละสิ่งเกากป็นยไมค่ผู้างเห็ดเห็นเองน่าจะันกัแล้วหรอเนี่ยนี่ผูนานุ่นนี่ใส่บบนี ให้มันเหียวแค่ครึ่งนึ่งอ่าบริเวณแฉบเดี๋ยวคอยสิบหายอนน้ำนองคนนี่สันขึ้นกลัวหัวมันรั่มแน่ไฟมาจับมาเลยอ่าเห็ดอันนี้ทิมบอนทิมแท้นี่ใช้นีิก่อนก็ได้แบบนี้มันก็นักตัวนี่เอานี่เอาไปใส่กองเหี่ยว่ะหัวได้ผุนใช้เหี่ยวเห็นหอนมอนได้ผุนรอนนะเจ้าบริจักอย่างไ้เจ้าเห็ดไปรูที่สันแหละเต็มไว้เลยจะมันนักกันแด้ รถจักสามอนจักสามส่วนนี่น้องบุญร้วยโอ้ยฮอนบุถึงว่านี่มันไวได้ไหน่ะได้น้องเอต่คุณพิ่น้องแล้วคือเก่าอะคือเก่ามันไม่ได้ถือคู่เลยมันบุถึกแต่ว่าฮอนทนแล้วน้องเลยมันก็ได้อยู่แล้วก็ส่วนนได้ดอกแต่ว่าตัวนี้ฮอนน้องด้วยนนี่นี่มันฮอนหลายเทื่อนตา มา่อมบาดนี้ตาบ่ตาแล้วเห็นนะงวดเยงวดไปเลยจำฮอนตัวนี้้มัยบุก้เขาเนียดินแไปนะเออเนียของเขาตาแล้วมันบ่ได้ละลได้บานนี้อาจารย์ตัวนี้ฮอนออ hoàn lung xe ấn ăn luôn hả đấy đây gì bò ở <laughs> <laughs> đó chắp chừng qua một thử nó vào lung luôn léo tao mày bay nè ờ bùm bùm lợn không nát tay đi มีรกสามช่วนที่ช่วนป้ามาถะป้ากอนยี่ท้ายู่จะมาถือกเปลี่ยนคนเนี่ยโอู้แต่แล่าอยู่บ่เนาะโ่างจะแล้าแหละหนานี่้ชุเพิ่นยังย้มยนอยู่มื่นจะพิดจบไปแล้วนี่เนาะ ก็เปิดเคนเปิดเคนแล้วก็นยะนี่น้อน้องหุ่ทวีเนาะเอ้าวก็เบียดบ่ลุยต่ออ๋บัเป็นเห็ดดอกเคยใช่ไหมเน้ยบัเคยเชื่อว่าสั่นพี่น้องเอ้ยบรตูนอยู่บัวนี่อยู่นล้วเห็นยังใช่เลยเนี่ยดอกแข่งงวยมาก่อนหนึ่งหน่วยเปิดไปทางไหนก่อนอันนี้อันนี้ โอ้หายยัยข้นมุดแดงเออจะเก่าพิ่นไปโดนบ่น้องไปหาเลยเออเผื่อได้เน้อเดี๋ยวจะพอสิเป็นลมพูดแล้วนี่านิชามาใช้ผงโน้ยฮอนแป๊บเดียวนี่มันเปียกพี่น้องเลยใช้จักอันนี้นี่ สิบสองก็ได้จังานนี่หก็ได้สามหก็ได้สามสามกสี่หาลยเนี่ยลูกอีกสามปูนได้ใช่พอใช่ไ้ครูใช่ได้จุนายชายคทีาทางลังนะทำล้เข่าไปทางหน้าอีกอือวนี่มัน้เนี่ยนิดนึงูน้งน้อยมากเลยคูได้หมดแล้คูน้งน้อยเพิ่นมาแต่หาไม มุดไข่มุดแดงเนี่ยไข่มุดแดงได้บ่ได้บ่มา่อโอ้มาเบิ่งดูหันมาเบิ่งดูอูยังพากันดินแก้ใม่อนี้นกพาด็ดกระเด็นอห่อนกระหอน้างางเพนเพนห้องยังก็เพนห้องพัดบ่นี้พัดหเพนห้องยังนเออพัดปูน ต่างชั้นพัดไน้อต่างพัดหมอพัดสวยได้ชาแค่นี้จะพูดร่าเขาสูงหรอวเมนเรเป็นคนสูงนี่้อยเท่าได้พอเออเราเป็นคนสูงเนี่ยบยากบาอยากเหยียบปยังลายย่างนะมือยื้เลยอันนี้ความสูงเท่าไดจะพอของแนมนี่

นั่นเห็ดเวียกเซตตัวเองบบบนี้สวัสลงโทษตัวเองเลยแล้วแบบนี้เจ้าเรียบร้อยค่ะโมเดลน้องน้อยเอ้ยมาไว้เนี่ยน้องบุญทวีจอมขิงทอดน้องน้อยยานมาแทะเราอ่ะขิงทอดเด้อบังดูฮะใช่ใส่ใช่ใช่ต้มปลาเนาะพอดีค่ะพอดีใช่ต้มปลาโดยโดยโดยพูดเลืกก็ได้อันนี้ของเจ้าป้วยนี่บ่บ่เออเจ้าของเจ้าติดเด้ยเมื่อย เมื่อยสุดเลยโอ้คนนี้สิเมื่อยนะจักเมื่อยแล้วสิว่าบ่ได้ก้อยไข่หมูแดงเลยก็สิได้ต้มสมแดงขึ้นแล้วเนาะ่นี่ผู้ทางนอมุนทวีก็จมิฮอดเจ้าอยู่เสือบ่เสืออ่าเนาะีน้องๆนงน้อๆนยแหงเมื่อยกว่าเก่านี่อือสวนลองเบิงสวนลองเบิงมื้นี้ได้จัคู่แล้วระหว่าอีก3คู่พอว่าพอว่า เงนบ่อยามุเออแต่พอว่ากูนี่บ่บ่หูบ่ปฏิเสธเลยโอ้ทำเป็นยังามุแกอ่ะตามตลอดไดเราให้กำลังใจเจ้าดิตามๆเนี่ยตามรอบตอนไหนตามยิ่อหนึ่งอหนึ่งขึ้นต่อนึนกระทีามาัเล้่เลือดคุณน้กระเทีมานเลี่งงานคนเมยสุดๆเนาะเพื่อสิได้ เรากระทาะแล้วหนึ่งสามเอากรทาะมันแล้วพูดนะมือแล้รอละไรอก็ได้นนั้นชุกยินเฮียหน้ะเดี๋ยวอีกรอบนึงเราบอกให้รอนี่เอาเอามาเอ็ดได้แขนเฮงหมดแล้วอีกเท่อนี่ต้องหน่อยก็แล้วซก็เมื่อยพ่ดแด้วจะได้มาซอยก็ได้ใกล้บ่ได้ได้พี่น้องไว้เพิ่นกระเด็นเข่าตา มื่อนี้ถือว่าน้องน้อยได้ฮับข่าวดีอีกนะน้องน้อยนะข่าวดีนี่แหละนี่กองจุนพูนอยู่นี่เมื่อวานนี่ก็ได้ฮับเมื่อนี้ก็ได้ฮับน้องน้อยทั้งดวงดีนี่เอาพุ่นน้องน้อยได้ฮับข่าวดีนี่แหละน้องน้อยมีคนนะแข่งอยู่บ่จ้าก็ข่อยพ่ทีิสู่กันนะเขาจะเปิดน่ายข่ปู จะเบิ่งคนนอาเคงคุยฮะเจ้า okay. มีค like ือข่อยบ่คาเคียงคือขายไม่ตายเวิ้งน้องน้อยเด้วยหาน้องน้อยเกี้ยงก็ข่อยได้จะเถะบ่บ่อีลีคือเกี้ยงแถวเบิ่งใหม่อยู่ฮะเอ้าเออแล้วตังเกี้ยงตั้งเนี้ยมึงเนี่ยมาข่อยเลยซำเลิฟอยู่พวกเนี้ยผู้ชายก็บ่ปานตั้งฝนลีนี่เขากันตัว่าน้องคนมึเป็นคนที่ว่าบึคข่อยวิคนแข่งคนคาเนาะ ไ่เจ้าเดิทางมาเปลี่ยนเปลีนด้วยงามงามงามแข่งเจ้านีแบบมันเรียบเนียนเด้ข่อยไดยยอมแล้วข่อยบู้าพอย่างยานดี้องเจ้าเมยเรามาซอยเด้อเจ้าเมยกันก็ได้เวางท้งนจะหน่อยมีเด้เด้อวางลาย้อ่มยเ้อ ถือว oh, ่าจังนี้เอ้ยท่านได้ฮู้เรื่องเรื่องซายนี่ได้ทางນະทางຍາວເອทางຍາວເໃຍ່ທງທຫຼືต่างປະເທດຝັງທເອົາາທດນລ2ປລົດນ້ອຍນາ2້ານພຸ້ພີນ້ອ y ຄືວ່ແພງແດ้່າຍบ้านເຮົາລ້ານລ້ານປາຍົດໃຫຍ່້7ບ2ລ້ານ นด,ดน้อยนี่ล้านสองเนาะนด,ดกลางกันแล้วประมาณล้านหา้าพี่น,นอ้องเราเอา็นใหญ่ก็จะเพิ่มไปทันอีกถือว่าเพิ่นมมาทอใสอันนี้ปอนี่ด้วยอืมเรียงลำดับไปที่ยังเพิ่มเต,มเตมิมอีกถือว่าดีมุกดีใจน้ำไลายเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเอ็นดูมีตาช่วยกันเข้ามาอีกเนาะในเรื่องแต่ของนำของในพี่น,นอ้องเลยดีมุกดีใจนำ้ำ ก็สืบก็เศร้าอดไสนี่ไปนี่ป้าที่ตัวตั้งแต่กินข้าวอิ่มไปเลยเพี่น้องเลยได้บุษบาพัดไส้พุ่มวิญสลบพุ่นว่าเย็นเพื่อนเราเคยย่างไก่ตากแดดนั่นนี่เนาะเห็นเพื่อนนะคือน้องน้อยเพราะได้รับเป็นคนดูดันอยู่แล้วน้องน้อยนี่ครับเป็นรถก็เป็นรถฟอร์ดพุ่นแหละน้องบุญทวีเพิ่งกระหัวควันนะรถก็รถฟอร์ดพุ่นแหละพี่น้องเลยความดูดัน อะไรยจ้ากันยังจ้าคู่อืมอีคู่หนึ่งสองคู่ซีหน่าเราคนไปหาตัวใครหมดแดงเมื่อยเป็นเมื่อยเดียวแซมขนาดหาดังยืนยืนยังเมื่อยเลยยืนยืนแล้ยางรอโค้ะเหงก้องไฟเหม่ยไปอีกว่น่อยนะเด้พว่าจำพอลเราคนกลุ่มกลุอยู่ ยามนี้ไฟแม่ป่าดุได้ยามนี้แม่ป่าเขาอยู่ใหม่เที่ยงคนน่ะติสิบ่มีบ่นอยู่ทรายก็ยังเปียกบ่ลดฮอนยะนักแนนี่น้องต้องให้ละเอียดละออนนะนี่แล้วแหละอีจะคุก ไปดุนเจห่อนก็ได้เจาะอ่าน้องน้อยยับยับคุณคนกลุ่มกลุ่มเทพบันเลกบ่านี้กำลังขอระสมปูนตมใจมใจ้ว เก็บกีย์กี่ตองมันออกบันนี้รอบในงใครในตัวมันบรเด็นเนาะพอรอบนอกหรือไอเด็กขนาดกาบาสิเลียวมัอนี้เลยบ่นี้หน่วยคิดว่าเร็วมัอนี้พอขนาดเลยมืออื่นเนาะสำเร็จ วันี่เขาให้เลี้ยงทางนึงก่อนึ่ทชัเบ็ดกระบบอยู่แล้วตัวฮอนชายให้กะมอเจาะไคโยมันบหมแอบพ่อแอบแม่ย็นแอบพ่อแอบแม่ตีอะไรชวนก็มีแล้วเหรอูิชายมือเบนสิเพาะเด้อเด้อหัเด้อมือมือค่งเออยผูกป๊าตัวมือน้องน้อยมือคนดุคนมันพี่น้องเลยมือนองมือแรงแล้วเริ่มจูดเริ่มเริ่มเอรจูดจูดเจ้าค้างเจะจมเหลืองผู้ใดขาจะจมเหลือง <laughs> าางสด <laughs> มือคนดุพี่น้องเลยนี่ยนี่แหละคนเจียมือคนดุ <c oughs> นี่แหละเซเวียก็ได้มุมดำเปื้อๆอยู่อิมผสมได้นะพอๆพ,อพันน่ะเฮ็ดนะกีคอยบอนลม <c oughs> ทางน้องน้อยยินให้กันร่งใจ้ะน้อง,น,องน้อยเนาะ เมื่อเร็วหนะมันเข่าอันนี้แด้พอควันี่นะมึงเวลานํำดังํำอย่างเขาน่้มันติดอยู่ในหังคนละเสียงกระเพเห็ดทานก็ขอเฮ้ามึแย่งเลยเฮ้าเห็ดไหมเฮ็ดกระนังไปน้ำละ น่าบุญทวีมาพี่ก็ได้ทองหลินลน้องสายฟ้าอยู่บ่ตอนเว้นนี่กะเนี่ยมาถามไทยน้องก,กินข้าวกินน้ำไม่นี้เพ่ไปหาเพื่อนนะฮู้อยู่บ่มื่อนี้ไม่ได้ถามน้องซ้ำน้องน้องได้กินข้าวอยู่บ่มื่อนี้เนี่ยบ๊อบบี้แล้วมาหาเนาะ แรงไหนก็ยังแดดอ้าวคือเก่าไม่ได้ลดเลยมื่อนี้แดดพอดพอนี่เกิดใครแต่ว่าถ้าพอใน,นเพื่อนแล้วเพิ่นเฮ็ดได้แบบคือพอนี่แหละแบบเพป็นพ่อเป็นเน่เวลาเห็นอนะันเทนหนีจะบม่ได้จ้างเพิ่นได้พอ,อ,อเฮ็ดเองเป็นเน่เพราะว่าบ่เสียงบประมาณหลายเฮ็ดของน้าของในเฮ็ดอย่างกันมีแต่พอเฮ็ด พอนีเป็นทำงานเรื่อยๆเ,เป็นพอแน่นับดูอืมเงนะช่งังนี่แล้วแล้วช่วงนี้แล้ช่วงยามนาไก่งุดเลยนะนเนาะน,น,นี่อาเริ่มเค็ดแรกอ่าที่ว่าไม่เห็ดกับอ่าการนั่นเห็ดช่วยเหลือคนนี่นะ พอปีเห็ดเท่อนไผ่ก็ทำบิดทำบอปีเห็ดยังไผ่ก็ลำต้นของบัเสียงอ๋อลำต้นของบัวเซี่ยงยันสเตีวกับเจ้าปะพออ๋อเพรเขาคือบจื้อเสนอเขาคือข่าไปยู่ยนคนละ้างจ้ะบอไอืมนอกระบบแน่ แหลกไดมาพอดก็มัองบนทวีเป็นมาเฮเที่นอนทวเอขอขอนา,าวกบี้มลายลบเลยละออ,อหับจบผู้เดียวเลยบางคนเนี่ยโอ้ยห้องน้ำสำนี่ะเฮดสามสี่คนเพื่อเผยเงาบันเดยดิ ปนมาใทสองกุจ <t> ่นปาสารนี่เพิ um> newer, next, jamais, uh ่นเห็นอส่ปูนลายบ่พออืมยแน่กบางคนเดีมันเตะมันยังเนาะอ้าใส่หน่อยสบายเล็กมันจางมันเข้มมาสันดอกคนวานะข้าวข้างมันเปียกคือกาวอืมขาวขางมัเปียกโดยโดยจับโแกมันเป็นชอบ บางคนไหนเฮ็ดนะโอ้ยบ <elier S 1> ่พอเท่าใระไดเตกเล้าเพ่อแล้เป็นหูเขียดเพื่อแล้วโอ้ว้าวเก่งเก่งเก่งย่สอบปูนได้นี่ถือว่าน้องเพิ่นก็เก่งได้ย่สอบปูนบักนักได้สำนีกกระไดหน้อยกระอยเตะกระตูได้นอนลงน้อยเนาะ แม่งามน้องบุญทวีก็พอสู้ได้นี่สู้ไวเลยเด้สาวเว้ากับสามีย่อสอบปูนอันเดียวบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยยอมฮักปานนักขนาดแต่น้องบุญทวีเพิ่นย่อจุมาเลยน้องน้อยย่อได้บ่น้องน้อยขอยอมเนาะพี่น้องเอ้ยสาวเว้สามีย่อ2คนนํากันยังบ่ได้ ย้อนเสียงขนาดนี่ยกิอะไรดำขะเนี่ยก<ป>ินน้ำก้อนกรุบกรุบกุบกรุบกุกกกบพอว่าลองลองขอ้อให้มันเย็นยามฮ้อนคือบลตักให้น้องบุญทวีเนี่ยกินกบันลองบุญทวีเดี๋ยวแต่ปูสาวตักให้ทางนั้นก็ได้ปฏิเสธก่อนเลยปบาตอะไรบบต้า <c oughs> ใ้โทรมาคืนเราจะผลิตนอกใจอยเด้วยป่ะฮ่าโอ้ยเฮ้ยพปนไปกับพ่อจางคอยขับรถยูป่ะอุตส่าห์โทรมาห่วงเลยเนาะในสายกุ้งมักโต้อือว่าอยู่กุ้มกุ้มอุตส่าห์ห่วงแล้วว่าได้ยินพ่อสั่งของพี่ตะคนหุ่มมากว่าจั่นน้องบุญทวีแม่ลีว่าน้องบุญทวีอุตส่าห์ลาย บ่ว่าดังน้องน้อยสิเสียใจแต่ละคืนนี่อยู่เฮือนอยู่บ่น้องบุญทวีนี่เมื่อเฮือนกะได้อไปรุ่นเนาะจะเห็นน้องายในเฮือนกะบ่ไอยู่เด้อพ่อนล้นนหมู่คุนบ่ได้อันอยู่เฮือนอยู่ซั่นส่ําว่าอ่าทําน้องบุญทวีนี่แหละเริ่ม เริ่มมักไปลินทังนั้นทางอายุกใัญ่เต็บด้วยละเดี๋ยวนี้ประมาณย้ายได้ลูกแต่เมียอยากไปแต่ไปเพียงล้วจิะลูกอันหลิกเมียก่อนตีพอหลิกเมียตีลูกใรคยเอาหีิวยมันหเนาะนอนอยู่พื้นอู่นรีบวะโทษน่นเท่าไหนเอามือแล้วจูดมันเมื่อยเลยกรดิ่งมอขอโทษนะมือทีเอาตีกูเลย หักเขาไ่ได้ให้ได้กันคอยนอนกันคอยอยู่เลยคอยเอาเงียบคอยมาใจที่เป็นมอมเหล่าเขพจ้างให้ได้้าแ่อลเออสยใสหูขั้วมาลีเลอรลูกก็ได้น้ออยู่ก็ะอลูกโ่ให้สบายครับง พอแม่เามาโม่ได้กินขาทำเสียหายตีวบแลเด็กหน่อยนี่นั่นแหลเขาเห็นเจ้าแล้วเขาย่าเจ้าอจตเวเชันซื้อหันซื้อนีเยแม่เขามาเลยว้ยจะนัอไปงอไปนี่วเจากินขนมบ่วันแรกตีอไปงอมากับชื่อเงินพอเขาแล้วขึ้นมาขึ้นบ่มี่ยอาสารนุ่งเมื่อหาหกเจ็ดสิบแปดสิบปุยสารุ่งอย่านบุญบ้านใดอีก ถึงงพเลยน้อยว่าเรื่องชัดนกปุ้งว่าว่าแล้วเ็นนี้เนาะเมื่อได้จักตมานะได้สองมตันน้อยสัดเองว่าหรือไผัดให้สัดเองโอ้ยเก่งแท้มาบุญเทพบ้ามิวบุญทวีสัดเกงอยู่บางจิเฮ็ดลินเนาะเจียเงินวะเพนนีัดเลอที่อะนบักลูกที่ซานในเม่นผิดพลาดแต่ละี่เออ ลูที่หนึ่งที่สองเน้องน้อยนี่เก่งนะสเก่งกเอื้อยหรือเอื้อยหรือสัตว์เตือสองเตือบ่ได้เอื้อยยาเลยเลยเบดเบดเงินหรือาบไดเบดคุ้มค่ายเบาับกระตุนตัวใหญ่ได้ส่คนไหนเข่าใจแบบใดนั่นนะตัวใหญ่นะสลูกสามลูกตอนน่ะ ลูกหนึ่งเธอคือมได้บรกระตุได้คือกันบได้บได้กัลูกหนึ่งสองเซนห้ามือบุญนะชื่อลูกชัดเดียวนะสองเซนห้านะสามลูกสาลูกสองเซนห้าห้าเดียงิลตยใหญ่เลยะกผาดผาดตที่ชื่อเลยถ้าว่าลาดในเมีนทิมเงินไปกับตาเลยแล้วกัคนที่ชื่อเลยชื่อตตวใหญ่เลยจะลาดบ่จะเสียเงินสองซห้านะ แล้วจะมาซื้อตัวใหญ่ราคาเท่าไรสอง0ซนองนเท่าไรวะชกเซนหกเลยและฮะลื่นกันสิพันหนึ่งซื้อเอาแล้วแลเนาะสบายเนาะวันยักสัตว์มัซนะเมื่กาต้อยู่ประมาณเสียไปประมาณสี่แสนสี่แสนไปเลยปาตัวนช้ใต้พเหอเาคนสัตว์เราได้เนี่ยสองเซนหาฮันดีมาเงินเอาเนาะเงินพัใจเงินพใจ ห้แล้วห่าเปญายเอาไปทุนโอ๋แม่นบ่จ่ายให้แม่นบ่บ่มูบ่อยากซื้อเด้เนาะถ้าพ่อหมู่ค่อยๆบ่เห็นจ่ายมีค่อยโอ๋มูดิเอ้ยื้อให้กินแ่เอบ่พอถ้าจลูกิปิ้ง1อันสิื้ออยู่นี่ี่ซื้อกระตนให้25000อันจสัตว์อันบักปุ้งบ่ถืกซื้อให้อีกไดได้พ่อน้อยน้เน้ลายนีแหละ่นีทด าได้ครอบครัวเลิกกับครอบครัวใหม่คือปกลงโปร่งใจแทอโอนเงินไปให้ทะเละแชนช่องเชนพ่อเคยโอนเงินให้เขาว่าไม่มันมีบัญชีได้เขาคือภูมิอาทิตย์ปรามแชนบาทหนึ่งก็มาเบิร์นเลยที่นักแท้บาบอไร่ชามแชนเลยจ่อยติดต่อกขบอไรยถึงชาตัวไอ้แซมเนาะเพชรมันกระบอกแร่มันกระบอกอ่อนงานเสาไวเจบบอไร่นั่นแหละเรื่องเสาเนาะผู้สาวทางใดเด้วยน่ะ มันเพื่อนในเพชรนลายเนี่ยมันก็หลายแล้วคนสินน้อยมันมีพนึงพยลดีใจน้องน้อยไม่ได้เป็นนั่นนี่ไม่ได้เงินเลยบล็อกเพชรบล็อกลายเลยแม่นมันน่าพนว่าขึ้นมาพนว่าวันเกิดเอาไปเชียงพคนว่าเออวันเกิดตีเชียนนั่นแหละพนจัดลอกพนเห็นเด้งขึ้นมาบาทหนึ่งพนวอยพนกระเซ็ตขึ้นอีก ได้ผัวอะไรจะตัวอ้ายวะกดใส่ได้ผัวอะไรจะตัวอ้ายวะเห็นบนโนสตัลลี่เด้อยก็ได้หมดขายไปอีกบางร่างงอเพดว่าแหละคนท้าเนาะผู้ดีผู้อ่าผัวดีแบบคนกันบางคนกับโบเม่นเจ้าของหน้าเขาได้พอเอ้ยแบบสั่งเฟซปลอมขึ้นมาแะไรก็เอาหน้าคนอื่นรูปคนอื่นงามมาใส่เพื่อหลอกล่อคนอื่น มันก็มีลายยามประหันปนีกอดเชนั่นก็ประหันปนีกันนี่มาเป็นร่วงกันนั่นนนี่เทไรยามเฮาแท้จริงเนาะตอนเฮามีครอบครัวา้ชิ้นเข่ากอดนั่นนี่กำลังใจนะได้เรามีหมดแล้วเนาะแได้จักแท้ยังประสบการณ์แล้วนี่ดินัองเรามีประสบการณ์แล้วการไล่เรื่องอันาดาเป็นหัวเป็นใหญ่เนาะเขาบอกขมแจคือเอาวานปลาน้ำอ้อยนะพ่อ คืนั่งน้อยชิงใส่นั่งน้อยแล้วตาตัวเขาเลยหู้แล้วนี้เนาะตาตัวเขาแล้วปฏิทโธพี่น้องเอ้ยเบิ่งนาทีเลยยาวอลีเอาไว้พบพ่อกันในคลิปต่อไปพี่น้องนาทีเวลาถือว่ายาวพอสมควรเน้องน้องน้อยสบายดีสบายดีทั้งสบายดีพักผ่อนยอนใจย่ำแรงแรงจะเมื่อยพี่น้องเนาะไปพอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอกราบข้าวปาสบายดีสบายดีโอ้ทางน้องผัดใส่กบผู้สาพนเมื่อเลยเนาะ นะาพี่น,อน้องเนาะไว้พบไว้พบก,กันในคลิปต่อไปเด้อขอกลับเข้าบาสบายดีบายบาย